เดี๋ยวผมขอถ่ายคลิปด้วยได้ไหมครับ ได้ครับ เผอิญว่าผมมาจาก สปป. ลาวครับผม
อ๋อ
เลยว่าทำช่อง YouTube ด้วย ก็เลยว่าอยากจะถ่ายลงเขา
ได้ พอดีวันนี้เขามีงาน
ได้ครับผม
รับน้อง
ครับผม
พวกเจ้าหน้าที่ที่เป็นกองหน่วยงานต่างๆ
ครับผม
ก็จะมาร่วมกัน
อ๋อ
ให้กับน้องๆ ไปถ่ายตรงนี้
โอเค ได้ครับผม คือตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบแต่ละคณะเลยใช่ไหมครับอาจารย์
แต่ละคณะเขาก็จะมารวมกัน วันนี้เขามีพิธี
อ๋อ มารวมก็คือมา
ใช่ พิธีรับน้องอะไรพวกนี้ค่ะ
แจกอาหารรับน้อง ครับผม นี่นะทุกคน เป็นຄັ້งทຳอิดเลยเนาะ ที่ว่าจะได้กินก๋วยเตี๋ยวลิเก โอเค นี่ครับ ขอบคุณนะครับผม นี่ครับผม เนี่ย หน้าตาเป็นแบบนี้
เส้นหมี่แห้ง
ຄືສະບາຍດີທຸກคน และสำหรับตอนนี้กู๊ดเองก็อยู่ในมหาวิทยาลัยมกุฏราชนั่นเองเนาะ ราชวรวิหาร ซึ่งก็เป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่ตั้งอยู่แถวพุทธมณฑลนั่นเอง ซึ่งมื้อนี้กู๊ดเองก็ได้มีโอกาสมาที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้เนาะ หรือว่าจะเอิ้นกันสั้นๆ ก็คือ มมร. ส่วนกลางนั่นเอง ซึ่งการมาในมื้อนี้นั่นเองนะทุกคน กู๊ดเองก็ได้เป็นครั้งทำอิดเลยนะ ที่ว่ากู๊ดได้เห็นบรรยากาศของการต้อนรับ หรือว่ารับน้องใหม่ นิสิตนักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ ซึ่งมหาวิทยาลัยอยู่ทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวเนี่ยจะກົງກັນข้ามกันเนาะ คือในช่วงเนี้ย ช่วงเดือนมิถุนาเนี่ย คันถ้าอยู่ฝั่งลาวจะเป็นช่วงที่จะปิดเทอมเนาะ แต่ว่าฝั่งไทยเนี่ยเป็นช่วงที่เพิ่นจะเปิดเทอมใหม่ เฮียนใหม่นะ ซึ่งว่ากู๊ดเองก็ได้มีโอกาสมาก็รู้สึกดีเนาะ แล้วก็ได้มาเห็นบรรยากาศมหาวิทยาลัยทางภายใน รู้สึกว่ากว้างนะทุกคนเนาะ กว้างขวางหลาย แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือ โดยเฉพาะแม่นบรรดานกเนาะ บรรดานก บรรดากระฮอกต่างๆ เนี่ย คือในมหาลัยเนี่ยก็คือหลายเลยนะทุกคนเนาะ ตื่นเช้ามาก็ได้ยินแต่เสียงนก เสียงหยังต่างๆ ฮ้อง แล้วก็มื้อนี้กู๊ดเองก็จะพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศว่าการรับน้องเนาะ อยู่ในมหาวิทยาลัยหรือว่ามมร. เนี่ย เพิ่นมีกิจกรรมหยังแด่ หรือแนวใดแด่ ซึ่งในตอนเช้านี้กู๊ดเองก็ได้มีโอกาสเนาะ ไปเห็นเนาะ ก็คือเพิ่นจะมีการใส่บาตร ก็คือจะให้นิสิตนักศึกษาร่วมใส่บาตรหรือว่าตักบาตรนั่นเองเนาะ เพราะว่าการเรียนอยู่ในนี้ก็จะมีทั้งพระเนาะ แล้วก็พระภิกขุสงฆ์สามเณร แล้วก็จะมีบรรดาพ่อแม่ หรือว่าอะไรเป็น ก็จะมีบรรดานิสิตนักศึกษาที่เป็นปัญญาชนเนาะ หรือว่าเป็นมหาชนทั่วไปที่ว่ามาเรียนอยู่นี่เนาะ ก็คือจะเห็นนำกันนั่นเองเนาะ เนี่ยทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะ อยู่ที่ มมร. ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เพิ่นเปิดเทอมเรียนใหม่ อยู่ในคณะนี้ ตามที่กู๊ดเห็นเนาะ ก็จะมี ຄະນະສຶກສາສາດນະທຸກຄົນ ຈະມີຄະນະສຶກສາສາດນີ້ ແລ້ວກໍຈະມີຄະນະມະນຸດສາດນະ. ຕາມທີ່ກູດຮູ້ມາກໍຈະມີຢູ່ປະມານສີ່ຄະນະເນາະຢູ່ນີ້. ດຽວທຸກຄົນ ກູດພາທຸກຄົນມາເບິ່ງບັນຍາກາດເນາະ ຢູ່ຕົວໃນ ມມຣ ສູນກາງ. ສຳລັບໃຜທີ່ວ່າເຄີຍເປັນອະດີດນິສິດນັກສຶກສາຢູ່ນີ້ເນາະ ໂດຍສະເພາະກໍແມ່ນຈາກຝັ່ງໄທເນາະ ກໍຝາກຄອມເມັນກັນເຂົ້າມາໄດ້ເດີ້ເນາະ. <laughs> ແລ້ວກະເທື່ອນີ້ຖືວ່າເປັນຄັ້ງທີສອງແລ້ວທີ່ກູໄດ້ມາເຢືອນທີ່ ມມຣ ສູນກາງ. ຄັ້ງໜຶ່ງມາກໍບໍ່ໄດ້ເປັນຖືກຊ່ວງທີ່ເພິ່ນຮັບນ້ອງ ແຕ່ຄັ້ງນີ້ກໍມາພໍດີວ່າຖືກຊ່ວງທີ່ເພິ່ນຮັບນ້ອງເນາະ ແລ້ວກູດເອງກໍໄດ້ມາເຫັນ ແລ້ວກໍໄດ້ມາບັນທຶກພາບເນາະ ເກັບບັນຍາກາດນະ ໃຫ້ກັບທຸກໆຄົນໄດ້ຮັບຊົມ ແລະ ຮັບເບິ່ງກັນ. ເນຍທຸກຄົນ ສິ່ງໜຶ່ງທີ່ວ່າກູດມັກເລີຍກໍຄືເນຍ ຈະເປັນຫ້ອງໂຖງ ຫຼືວ່າອະໄລ ອັນນີ້ຈະເປັນແຖວວົງກົມນະທຸກຄົນເນາະ ເປັນໂຊນວົງກົມ ເຊິ່ງວ່າເປັນບ່ອນທີ່ເຮົາຍ່າງເພີນກັນເລີຍເນາະ. ອຸ້ຍ ລົມພັດເຢັນດີເນາະ ສີສັນບັນຍາກາດ. ເຊິ່ງວ່າກູດເອງບໍ່ເຄີຍຂຶ້ນມາກ່ອນເລີຍວ່າເນາະ ເທື່ອໜຶ່ງຄັ້ງໜຶ່ງເນຍ ເຮົາຈະໄດ້ມີໂອກາດມາເຢືອນທີ່ປະເທດໄທ ແລ້ວກໍໄດ້ເຂົ້າມາເຫັນມະຫາວິທະຍາໄລເນາະ ແລ້ວກໍໄດ້ເຫັນບັນຍາກາດເນາະ ຢູ່ທີ່ໄທວ່າເປັນແບບໃດເນາະ. ດຽວມື້ນີ້ເຮົາຈະໄປເບິ່ງບັນຍາກາດກັນ ແລ້ວກໍເຮົາຈະໄດ້ເຫັນຫຍັງແດ່ ແລ້ວກໍກູດຈະໄດ້ມີໂອກາດທັກທາຍ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນຄະນະສາສະໜາ ແລະ ປລັດຊະຍາ. ເນຍທຸກຄົນ ບັນຍາກາດຢູ່ໃນເນາະ. ເນຍ ແລ້ວກໍສຳລັບທີ່ເຮົາເຫັນຢູ່ຕົວນັ້ນກໍຈະເປັນຄະນະສັງຄົມສາດນັ້ນເອງນະທຸກຄົນ. ເນຍ ບັນຍາກາດ ຕອນນີ້ກໍເປັນຊ່ວງຕອນສວຍຕອນບ່າຍນັ້ນເອງນະທຸກຄົນ. ແລ້ວກໍຈະພັກ ເຊິ່ງວ່າຕອນນີ້ກໍບັນດານິສິດນັກສຶກສາກໍພັກທ່ຽງກິນເຂົ້າສວຍກັນເນາະ. ດຽວຕອນນີ້ກູຈະພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງບັນຍາກາດເນາະ ເຊິ່ງວ່າຢູ່ນີ້ເພິ່ນກໍຈະມີ ທີ່ໄທຈະເອີ້ນວ່າເປັນໂຮງທານນັ້ນເອງເນາະ ທີ່ວ່າໄດ້ມີການມາເອົາອາຫານເນາະ ມາໃຫ້ກັບບັນດານິສິດນັກສຶກສາໄດ້ກິນກັນນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນ. ແລ້ວກໍສິ່ງໜຶ່ງທີ່ກູດເຫັນຢູ່ນີ້ກໍຄືຈະເປັນ ເນຍ ເປັນก๋วยเตี๋ยวลิเกนะครับผม นี่นะฮะ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวลิเกนี่นะครับ มาแบบใหม่ ก๋วยเตี๋ยวลิเกนะครับผม ก็จะใส่แบบชุดลิเกเลยนะครับผม เดี๋ยวจะมาลองชิม ลองกินดูเนาะว่าก๋วยเตี๋ยวลิเกเนี่ยจะเป็นแบบใด
เขาบอกว่าเยอะเลย
นี่นะครับทุกคน ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวลิเก
เขาบอกก๋วยเตี๋ยวอร่อยก็เลยต้องมา
ซึ่งนะเขา
กินหอยทอดเลย
จะใส่ชุดแบบชุดลิเกเลยครับเป็นเอกลักษณ์ของร้านของเขาเลย เดี๋ยวผมขอถ่ายคลิปด้วยได้ไหมครับ เผอิญว่าผมมาจากสปป.ลาวแล้วผม
อ๋อ
เลยว่าทำช่อง YouTube ด้วยก็เลยว่าอยากจะถ่ายลงเขา
อ๋อได้พอดีวันนี้เขามีงาน
ได้ครับผม
รับน้อง
ครับผม
พวก เจ้าหน้าที่ที่เป็นกองหน่วยงานต่างๆก็จะมาร่วมกัน
ครับผม อ๋อ
ให้กับน้องๆไปถ่ายตรงนู้น
โอเคได้ครับผมคือตรงนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ แต่ละคณะเลยใช่ไหมครับอาจารย์
แต่ละคณะเขาก็จะมารวมกันไปที่เขามีพิธี
อ๋อมารวมก็คือมา
ใช่พิธีรับน้องอะไรพวกนี้ค่ะ
แจกอาหารรับน้อง ครับผม นี่นะทุกคน เป็นครั้งทำอิฐเลยเนาะที่ว่าจะได้ กินก๋วยเตี๋ยวลิเก โอเค นี่ครับ ขอบคุณนะครับผมนี่ครับผม เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้
เป็นเส้นหมี่แห้ง
ปกตินี่เราขายที่ไหนบ้างครับลุง ปกตินี่เราแบบขายที่ไหนบ้างครับผม
ไม่ประจำครับ
ไม่ประจำนะครับ
ผมจะไปทั่ว
อ๋อก็คือเราจะ แบบ ใส่รถอย่างเงี้ยแล้วก็ขี่ ขับไปขายทุกที่เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ขายมานานแล้วครับ
8 ปีแล้ว
โอ้8 ปี คือถ้าใครอยากจะลองทานก๋วยเตี๋ยวลิเกเนี่ยคือสามารถพบเห็นได้ที่ไหนบ้างครับ ได้ทุกที่เลยป่ะ
ไม่แน่ใจ ต้องจังหวะเจอครับ
<laughs> ต้องมีจังหวะเจอ
จังหวะเจอ
ครับผม เดี๋ยวต้องใส่เครื่องปรุงก่อน <laughs> ใส่เครื่องปรุงอาจารย์ปรุงหรือยังครับ
เรียบร้อยค่ะไม่เป็นไรค่ะได้เลยลูก
โอเค นะครับ นี่ก็จะมีน้ำตาล มีพริกป่น เนี่ยส่วนประกอบก็จะมีเป็น ลูกชิ้นมีเนื้อหมูมีกุ้ง โอเคขอบคุณครับ <laughs> นะครับก็จะมี ถั่วงอกนะครับผมนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลอง ก่อนเนาะ ว่าจะเป็นแบบใด ที่จริงอาหารแต่ละโรงทานของแต่ละคณะนะมีไล่แล้วทุกคน นะครับ นี่ฮะ จะเป็นหอยทอดสมุทรสาครนะครับผม แล้วก็จะมี หอย ก็จะเป็น โรงทานถ่ายทอด หอยทอดสมุทรสาครนะครับจะมีโรงทานคณะ บัณฑิตวิทยาลัยด้วยนะครับ ซึ่งแต่ละคณะเขาก็จะมาเปิด ให้นะครับแบบนี้นะครับผม ນີ້ນະ ເປັນຄັ້ງທຳອິດເລີຍເນາະ ທີ່ວ່າກູໄດ້ມາເຫັນບັນຍາກາດແບບນີ້ເນາະທຸກຄົນ ໂອ້ ຮູ້ສຶກອີ່ມອົກອີ່ມໃຈເນາະ ເພາະວ່າອາຫານມັນຫຼາຍເນາະ. ເນີ້ຍ ຄືອາຫານຈະຫຼາຍ. ດຽວ ແຕ່ວ່າກ່ອນອື່ນດຽວກູຈະໄປຂໍຊິມເປັນກ໋ວຍຕຽວລິເກກ່ອນເນາະ. ນີ້ທຸກຄົນ ດຽວກູຈະມາລອງຊິມເປັນກ໋ວຍຕຽວລິເກ. ເນີ້ຍ ກໍຈະເປັນເສັ້ນນ້ອຍແບບນີ້ເນາະ ແລ້ວກໍຂ້າງໃນກໍຈະມີເປັນລູກຊີ້ນ <laughs> ຈະກົມໆເນາະ. ຄືກ໋ວຍຕຽວລິເກເພິ່ນບອກວ່າເພິ່ນຈະຂີ່ລົດຂາຍຕະຫຼອດເລີຍເນາະ ເພິ່ນຈະບໍ່ໄດ້ຢູ່ບ່ອນເກົ່າ. ສະນັ້ນກໍເປັນຄັ້ງທຳອິດທີ່ກູໄດ້ມາລອງ. ທີ່ຈິງມັນກໍມີອາຫານຫຼາຍໆປະເພດແຫຼະ. ເພິ່ນກໍໄດ້ລອງຊິມເປັນກ໋ວຍຕຽວລິເກເນາະ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ດຽວເຮົາຈະໄປທົດລອງຊິມເບິ່ງຫອຍທອດນະ ເປັນຫອຍທອດສະໝຸດສາຄອນ ລອງເບິ່ງເນາະວ່າເປັນຈັ່ງໃດ. ครับ จะมาลองชิมก่อน
ชิม ลองชิม
ลองชิม อันนี้ก็คือจะเป็นหอยทอดสมุทรสาคร นี่ครับทุกคน ก็จะมีหอย มีไข่ มีถั่วงอก เนี่ยทุกคน ດຽວມາລອງຊິມເບິ່ງກ່ອນເນາະ. ນີ້ນະ ມີນ້ຳຈິ້ມ. ຄັນຖ້າບໍ່ໃສ່ນ້ຳຈິ້ມກໍບໍ່ຄົບອົງປະກອບເນາະ. ໂອເຄ ໄດ້ນ້ຳຈິ້ມລະ. ນີ້ ໂອ້ຍເລີຍ ນີ້ ນີ້ຈະເປັນຫອຍທອດ ຫອຍທອດສະໝຸດສາຄອນ. ດຽວຊອກຫາຫອຍກ່ອນ. ຫອຍຢູ່ໃສເນາະ? ເນີ້ຍທຸກຄົນ ເນີ້ຍກໍຈະເປັນຫອຍ.
พี่เต้อะ นั่งอยู่นั่นไง เอ้า แล้วไปดูเด็กร้องไห้เฉย
ແຊບທຸກຄົນ ແຊບ ແຊບ.
มันเครียดมากเลย พี่ก็เลยต้องมาเป็น
ລົດຊາດມັນຈະຄ້າຍໆສະໄຕແບບທີ່ລາວເອີ້ນວ່າເປັນແໜມເຫຼືອງຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເພິ່ນຈະເອົາຫອຍມາໃສ່ ແລ້ວກໍຈະມີໄຂ່ປະສົມ. ແຊບທຸກຄົນ ເວລາມາກິນກັບນ້ຳຈິ້ມມັນກໍຈະອອກເປັນຫວານໆ.
ເນາະ ມື້ນີ້ຖືວ່າມາຝາກທ້ອງທີ່โรงทานของ มมร ส่วนกลางเนาะ ນີ້ທຸກຄົນ ເມື່ອກີ້ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາກິນແລ້ວກໍ ດຽວມາລອງເບິ່ງເປັນນ້ຳແຮ່ຈາກ King Power ໂຄສະນາແລ້ວໄດ໋ເນຍ. <laughs> ໂອເຄທຸກຄົນ ຫຼັงจากที่เมื่อกี้ກູດເອງກໍໄດ້ຊິມອາຫານເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ໄດ້ກິນເຂົ້າແລ້ວ ດຽວຈະພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງບັນຍາກາດການຮັບນ້ອງຢູ່ທີ່ ມມຣ ສ່ວນກາງນີ້ເນາະ ວ່າຈະເປັນແບບໃດ. ອັນນີ້ກໍເປັນຄັ້ງທຳອິດເຊັ່ນດຽວກັນເນາະ ທີ່ວ່າກູດຈະໄດ້ມາເຫັນກິດຈະກຳ ຫຼືວ່າການຮັບນ້ອງຢູ່ທີ່ມະຫາໄລທີ່ຝັ່ງໄທ ຈະມ່ວນຊື່ນຂະໜາດໃດ.
ສຽງກອງທີ່ກຳລັງດັງກ້ອງ ປຽບເໝືອນສຽງຫົວໃຈຂອງຂ້ອຍທີ່ກຳລັງຕື່ນເຕັ້ນຄືກັນ. ໃຜຈະຄິດວ່າມື້ໜຶ່ງຂ້ອຍຈະໄດ້ມີໂອກາດມາຢືນຢູ່ຈຸດນີ້ ໂດຍຖືກສາຍຕາຂອງຜູ້ຄົນທັງຫຼາຍທີ່ນີ້ຈົດຈ້ອງບົ່ງບອກເຖິງຄວາມຢາກຮູ້ວ່າຂ້ອຍມາແຕ່ໃສ ແລະ ແມ່ນໃຜ. ຂ້ອຍເອງກໍຢາກເຂົ້າໄປທັກທາຍເວົ້າຈາກັບເຂົາເຈົ້າເຊັ່ນດຽວກັນ, ແຕ່ນັ້ນມັນເຮັດໃຫ້ຂ້ອຍຮູ້ສຶກເຂີນອາຍບໍ່ຕ່າງຫຍັງກັບທີ່ເຮົາໄດ້ພົບກັບຄົນທີ່ຖືກໃຈ ແຕ່ບໍ່ກ້າທີ່ຈະສະແດງອອກໄປ.
ນິສິດນັກສຶກສາທົ່ວໄປເນາະ ທີ່ວ່າໄດ້ເຮັດກິດຈະກຳຮ່ວມກັນນັ້ນເອງເນາະ.
ກິດຈະກຳການຮັບນ້ອງຂອງນັກສຶກສາທີ່ນີ້ ມັນເຮັດໃຫ້ຂ້ອຍຮູ້ສຶກຫວນຄືນເຖິງວັນວານອີກຄັ້ງໃນຮົ້ວມະຫາວິທະຍາໄລ ໃນຊ່ວງໜຶ່ງທີ່ຍັງຄົງຫາເປົ້າໝາຍໃນຊີວິດບໍ່ແນ່ນອນ.
ໂອເຄທຸກຄົນ ສຳລັບຕອນນີ້ກໍຖືວ່າເປັນກິດຈະກຳການຮັບນ້ອງເນາະ ເຊິ່ງວ່າກໍເປັນອີ່ຫຍັງໃໝ່ໆເນາະ ທີ່ວ່າຜູ້ໃດມາເຫັນ ເພາະວ່າປົກກະຕິກໍບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ເຫັນເນາະ ການຮັບນ້ອງລະຫວ່າງພະພິກຂຸສົງ ແລ້ວກໍອອກຕົນຍາດໂຍມເນາະ ຫຼືວ່ານັກສຶກສາທົ່ວໄປ.
ผัดหอยดีๆ อย่าปล่อยให้หอยเค็มนะ โอเคไหม อ่ะ พร้อมไหม พร้อมไหม พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ตื่นเต้น ตื่นเต้น หิว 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 อยากกินหอย หอยผัด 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 หอยผัด
ทุกคน สำหรับตอนนี้ก็ช่วงแต่งหน้ากันนะครับผม ช่วงแต่งหน้ากันครับตอนนี้ ก็สำหรับตอนนี้ทางน้องๆก็ได้มีการแต่งหน้ากันนะทุกคน คือจะเห็นก็คือจะเต็มไปด้วยแป้งเลยเนาะ ม่วนหลายเนาะ <laughs> กิจกรรมรับน้องอยู่ที่ มมล. ศูนย์กลางนะครับ ยิ้มใส่กล้องหน่อยครับ ยิ้มใส่กล้องหน่อยครับ ยิ้มใส่กล้องหน่อยครับผม ยิ้มใส่กล้องหน่อยครับ <laughs> ก็สองนิ้วหน่อย สองนิ้วหน่อย <laughs> ครับ ดีที่น้องๆบ่มาปะแป้งเนาะ
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วใช่ไหม
ສຸດທ້າຍງານລ້ຽງກໍຍ່ອມມີການເລີກລາ ແລະ ຄວາມມ່ວນຊື່ນໃນຄັ້ງນີ້ຈະຖືກບັນທຶກໄວ້ໃນຄັງຄວາມຊົງຈຳຂອງຂ້ອຍຕະຫຼອດໄປໂດຍບໍ່ມີວັນລືມ. ประเทศไทยเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ข้อยได้มาแล้วรู้สึกว่านี่บ่แม่นเพียงแต่บ้านพี่เมืองน้องที่หลายๆคนได้เว้ากัน แต่นี่เปรียบเหมือนกับบ้านญาติพี่น้องที่ห่างไกลกัน แล้วกลับมาเยี่ยมยามกันด้วยความคิดฮอดคิดถึง สำหรับคลิปนี้ข้อยเองก็ต้องขอลาไปก่อน สบายดี สวัสดีครับ